บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ นาวาสู่สวรรค์กัมปนี ความภูมิใจจากไทยพาวิลเลียน นาวาสู่สวรรค์กัมปนี นิทรรศการจาก 5 ศิลปินไทยได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ณ นครเวนิส ประเทศอิตาลี
ความสนุกนะครับเกิดขึ้นได้โดยการรวมตัวของหลาย ๆ ท่านมาทำงานด้วยกันนะครับเรามี information หลาย ๆ อย่างนะครับทุก ๆ อย่างที่เรากินอยู่กันเป็นศิลปะทั้งนั้น เราอยากจะให้ชาวต่างชาติได้เห็นว่าสิ่งที่ง่าย ๆ ใด ๆ ซึ่งอยู่ในชีวิตประจำวันทั่วไปนั่นคือศิลปะ
เปิดตัวอย่างสดใสด้วยบรรยากาศบริษัทนำเที่ยว เพื่อนำผู้ชมให้เข้าสู่บรรยากาศความสนุกแบบไทย
อย่างแรกก็คือเขาสนุก เขาจะค้นพบคำถามหรือว่าคำตอบอื่นๆก็แล้วแต่ว่ามุมมองของแต่ละคนหรือว่าผู้ดูแต่ละคนนั้นได้อะไรไป
I think it's a great occasion to know other people and to know other culture. Thai Pavilion is a great idea.
Yeah, I'm very happy to be in this event because of I'm Thai, and I'm very proud to be a part of this event, really.
เสียงตอบรับและรอยยิ้มจากผู้ร่วมงาน ก็คือวัฒนธรรมและน้ำใจของคนไทยที่อบอุ่นจนสัมผัสได้ และเติมเต็มความหมายของสวรรค์ให้เป็นจริง
คือทุกคนในที่นี้เป็นส่วนร่วมของงานแล้ว ขอบคุณ คุณด้วย
ไทยเบฟขอบันทึก นาวาสู่สวรรค์กัมปนี ความภูมิใจจากไทยพาวิลเลียน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน